พบกับผมนะครับ NAM YAKU ในเพจจากกังห้าสิบสองนะครับเนี่ยก็วันนี้นะครับ หลังจากที่ลูกเพจเรารอกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับ เราก็สั่งกล่องสุ่มจากต่างประเทศแล้วนะครับไม่ประเทศไหนอ่าแล้วแต่มันเป็นเนาะ อย่าให้เสียเวลาดีกว่า เดี๋ยวเรียกกล่องสุ่มกันมาเลยดีกว่านะครับนี่นะครับกล่องสุ่มของเราดูเลยว่ามันมีขนาดใหญ่ขนาดไหน หนักมากครับหนักมาก เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมเอากล่องไว้ข้างล่างดีกว่าเนาะเราค่อยแกะขึ้นมาให้ดูทีละตัวดีกว่าน่าจะดูตัวแรกนะคะว่าเราหยิบได้อะไร ไม่เหมือนเคสว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู เคสเคเคสครับเคส เลนเคสเคเลนเลนเชียอะไรเนี่ย โอ้โห
เราหมุนนะ
โอ้โหมีลามีลา กลิ่นไม่ใหม่เลยนะกลิ่นเก่ามาก
ดูจากกระป๋องอะ
อืม อายุอานายืนนานมาก เนี่ยตัวแรกก็ได้เลยครับ ของอะไรเนี่ย มองไม่เห็นนะอ่านไม่ออกเพราะคล้ายตกอังกฤษ
ไหน
มันเป็นคนได้ไง
ทาคุมาทาคุมา
อะไรนะอ่านว่าอะไรนะ
ทาคุมา
พาคู่มา
เออสามจุดห้าร้อยสามห้า
เออ
เออพากูมา
นี่นะตัวแรกนะเป็นเลนนะทาคุมา ทาคุมาถ้าอ่านผิดแต่ประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะค้าตกภาษาอังกฤษนี่ขนาดให้เพื่อนพี่ๆช่วยนะเนี่ยตัวแรกนะได้แล้วนะเป็นเลนนะดูกล่องนี้มีอะไรบ้าง อ่าตัวที่สองตัวที่สองด้วย
ไอ้จอมจอม
เย้กล้องครับมินอนต้าครับมินอนต้าอันนาสายมินอนต้ามาพร้อมเลนนะครับเห็นปะมินอนต้าแก ใครอยากได้อะมินอนต้าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดดูก่อนมีอะไรบ้างมีมินอนต้าแล้วนะมีมินอนต้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะใจเย็นๆทีละคน เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปได้อะไรแค่ห่อดีว่ะห่อดีว่ะ แค่แค่แก
เฮ้ย
ห่อดีนะ
อันนี้ก็ดีนะ
ว่าไปว่าไป มากรรไกรกูไปไหนแก
อะไร
ว่าคาดูขโมยว่ะกรรไกร แกดูนี่มันคืออะไรอ่ะ ของแก ดูไปดูไปก็เหมือนอะไรนะแก
ใช่
แก
แต่ว่าใช้ได้เลย
อืม
นี่อันกลางอุ้ย
เคมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะอุ้ยแกเหมือนโอลิมปัส
โคตรที่สุดเลย
แต่เราต้องขาย
เพนเลยอ่ะ
แอบอะไร
น่าจะใช่ปะ อุ้ยแกโอลิมปัสจ้า ว่าไปว่าสั้นดู โอ้ยสาวๆต้องล้มลุกคลุกคลานโอลิมปัสเพน อี อี นะครับรุ่นนี้นะครับดูดีๆไอ้ยะไม่ได้ได้กันมาง่ายๆนะ สวยด้วยสวยด้วย
โอ้ย
น่าจะเป็นของคุณผู้ชายที่ใช้มาก่อนนะครับเพราะว่ามีอักษรย่อเป็นมิเตอร์เนาะ
น้องกรอบว่ะ
เออแต่น้องกรอบ
นี่เฮ้ยมัวแต่หมกมุ่นไปไป
ไม่จำนะ
เดี๋ยวดูตัวต่อไปเดี๋ยวดูตัวต่อไป มีอะไรอีกวะ อ่ะ มาอีกแล้วครับ โอ้โห สายนี้ โคนิค่านะครับ ดูนะครับ ดูดีๆนะครับ นะ เป็นไงอะเป็นไงอะยังไม่ได้ทดสอบนะ
นี่กล่องแกะยาก
มีอีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่ง
อันนี้กล่องแกะ แกะอันนี้
มาแล้วนะจ๊ะ โคนิค่ามาแล้วนะจ๊ะ ตัวต่อไปเป็นไร เฮ้ยแกมันหนักว่ะ มันหนักว่ะ ดู อันน่าห่ออย่างดีวัซาน
นี่อีกแล้ว
มา
นิคอนเถอะ
เอาก่อน
นิคอนหรือแคนนอนก็ได้
อุ้ย
แต่อันนี้รุ่นนี้ก็ได้
ซัมซุงว่ะใช่ปะ
แกะยากแกะเย็นนะแกะยากแกะเย็นนะ
ใช่เหรอไม่ใช่
มันไม่ใช่เหรอ
อุ้ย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 โหหนักนะแกตัวเนี้ย
แกเป็นอะไร
หนักนะ อ่านว่าอะไรแก ยาชิก้าปะ
ไหน
ยาชิก้าใช่ปะ
เออ
อุ้ยวัซันได้ยาชิก้าแหละแก อ่า
แต่
ไม่ได้หาง่ายๆนะเว้ย
ว่าซัน้
อุ ย อุ้ยเสียงชัตเตอร์สวยนะเนี่ย อุ้ย เฮ้ยวัซันสวยเด้อ มาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัวต่อไป
อุ้ย โจ โจ
อุ้ย ตัวนี้เห็นไกลๆ อะไรครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันคืออะไร แคนนอนครับ แคนนอน
เจ็ด
แคนนอนครับมาดูนะครับ
เจ็ด
แคนนอนอะไรเอ่ย
ขอเถอะพี่แมวขอเถอะ
นี่เปิดมายังไม่เจอนิคอน F เลยเนี่ย เอฟ เอ็ม อะมีปะเออเปิดได้นี่พีคเลยเนี่ย
แต่อันนี้
เออ มาดูมาดูมาดู แคนนอนอะไรวะ
ตอนนี้คันมือมากเลยตอนนี้
แคนนอนอะไร เอเค
อืม
แคนนอน เอ วี วัน ครับ ดูครับตัวนี้ครับอ่า
เออไม่มีเลย
กิบกิบนะ สภาพสวยๆเลยช่องมองสวยมากแก
ไม่มีเลย
อุ้ย ช่องมองนี่ใช้ได้เลย ตัวนี้โอเคเลยนะ อุ้ย ไอ้ลูกค้าครับมาแล้วนะ โอ้โห ตัวนี้หาไม่ได้ง่ายนะ พลาดนะ บอกเลยพลาดนะ ใครไม่ได้เนี่ยพลาดเลยนะ <laughs> ลูกค้าหลังกล้องบอกจองครับจอง อุ้ยแก ตัวนี้เหมือนไลก้าเลยอะ ดูดิแก เฮ้ย เหมือนไลก้าเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ตัวลูกเยอะชิบหายตอนนี้
จองไว้
เออ
แก ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเคยเห็นเขาเปิดได้กันนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
มันไม่หอมกับพี่แก้วอ่ะอันนู้นอ่ะ
ต้องได้
พ่อค้าอาจจะแกะดูดูเดือดไปหน่อยเนาะ เฮ้ยแก สภาพมันกิฟมากเลยเว้ย คิดแค่ ตอนแรกพ่อค้าเห็นโลโก้คิดว่าไลก้าไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยมันอ่านว่าอะไรอ่ะ
ไหน
คอวิวเหรอ เนี่ยข้างหลังอ่ะ อ่านว่าอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อค้าให้เพื่อนดูก่อน
โอว่าปะ
โคว่าเหรอ
เออ
แกโคว่า เฮ้ยรุ่นนี้ไม่ค่อยจะได้ยินนะเว้ย
มันมีแบรนด์นี้ปะ
ไม่มีกันนี้
ไม่ค่ะ
เฮ้ยกิฟว่ะกิฟ
เออนิคอนวะ
แต่มันก็ดีนะ
โคว่าสามห้า
อืม
เหมือนไลก้าเลยเว้ยโคตรเท่อะไอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรุ่นต่อไป
ตัวนี้เช็คได้ปะ
แบบ feel แบบเขาอะ
ตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีหกตัวแล้วนะ มีหกตัวแล้วก็เลนอีกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อไป ที่กล่องนี้เจอหกตัวแล้วเนี่ยเย็ดเคแม่งอย่างเยอะ เย็ดเค compact ครับพี่น้อง
เอ้ย
มาแล้วครับ compact ครับ
คล้ายๆเราเลย
อ่า
แต่แต่ของพี่มันอันนั้น
เออ
ไหนสภาพสวยๆกิ๊กๆไหมเย็ดเคยังสวยอะ
เฮ้ยแต่อันนี้ดี
เฮ้ย สภาพก็ใช้ได้อยู่นะ
ทำไมลั่นไม่ได้อ่ะ
ดูฮารุฮาหลายอยู่นะ
มันยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวมาทดสอบว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
อ๋อ
อันนั้นเป็นเรื่องต่อไป อ่า เดี๋ยวดูดูดู เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้โคตรหนักอ่ะ เฮ้ย เหมือนกล้องยาวเลย เหมือนกล้องส่องนกอ่ะ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่อ่ะ เอ็ดเค แคนนอนปะเนี่ย
กรรไกรตัดดิ
หรือว่านิคอน นิคอน เอฟ ทู ป่ะ เฮ้ย ถ้านิคอน เอฟ ทู นี่กรี๊ดเลย กรี๊ดลั่นบ้านเลย เดี๋ยวโชว์กรี๊ดลั่นบ้านเลย อืม ขาเขาแอบดูก่อนได้ป่ะ เฮ้ย อะไรวะ อ่านไม่ออก เฮ้ย มาพร้อมสายว่ะ เย็ดเค เฮ้ย ตัวนี้ใหม่ ใหม่ แกใหม่จริงเว้ย ใหม่มาก เนี่ย เพิ่งแกะเลย เห็นพ่อค้าแกะปะเนี่ย โคตรใหม่อ่ะ
เป็นเทคป่ะ
เฮ้ย แกเล่นเล่นไม่โคตรกิ๊กอ่ะเย็ดเค
เออเพนเทคเพนเทค
เป็นเทค
เพนเทค เฮ้ย
เฮ้ยเพนเทคก็สวยนะ
รุ่นนี้สาวๆชอบนะ บอกเลยเฮ้ย
เออ
อุ้ย
ชัตเตอร์สวยเนี่ย ฟังเสียงชัตเตอร์
เสียง
เฮ้ย แก หา หายากแล้วอย่างเงี้ย
กูจะ
ไม่ขายเลยไหม ตัวนี้เราเก็บเองดีป่ะ เออ ขาย ขาย ขายเดี๋ยวออกยากตายอีกแล้ว เอาอีกตัวแล้ว อุ้ย ตัวนี้ใส่เหมือนกันนะ กิ๊กๆเลยเนี่ย อุ้ย เฮ้ย ตัวนี้เขียนมาจากจีนว่ะ เขาว่า ชื่อจีนว่ะ โอเค ของมีอาถรรพ์ปะเนี่ย วางก่อนเดี๋ยวค่อยเช็คสภาพ
อันนี้เนี่ย
โดยรวมสวยภายนอกสวยมาก
ในชัตเตอร์
เฮ้ย ยังไม่หมดว่ะ กล่องเล็ก มันมีกล่องเล็กในกล่องใหญ่อ่ะ อีกสองกล่องนะ เฮ้ย ตัวนี้ก็เท่นะเนี่ย ดูโดยรวมเท่เลยนะ มาแกะดูดีกว่า ยี่ห้ออะไรรุ่นนี้
เหมือนไลกา
เหมือนไลก้าไปทุกตัว สีเทาๆเนี่ยเหมือนไลก้าหมดอ่ะ หึ อ่า เห็นแล้ว รู้รุ่นแล้ว พ่อค้ารู้รุ่นแล้ว โคนิค่านะครับ ตัวนี้เอาแล้ว
เออว่าแล้ว
แต่สีสวยจริงๆเลยนะ
สีเหมือนไลกา
อืม สีเหมือนนะ ผู้หญิงชอบเล่นนะอย่างเงี้ย
แล้วตัวนี้
อืม นี่ครับ โอ้ย เฮ้ย ตัวนี้ลั่นชัตเตอร์น่ารักอยู่นะ ลั่นข้างหลัง เนี่ย ตรงลั่นชัตเตอร์มันอยู่ข้างหลัง เท่อยู่นะ ใช้ได้เลยอ่ะ เออ น่ารัก น่ารัก สีน่ารักดี เออ เนี่ย สีน่ารักดี อ่ะ พอค้าดูเพลินเนี่ยยังไม่หมด
ไม่นิด
ยังมีอีก
ไม่นิดอ่ะสวย
ตอนนี้มี ยังไม่หมดนะ กล่องเยอะจริง พ่อค้าเริ่มขี้เกียจหยิบแล้วเนี่ย อุ้ย ตัวนี้โคตรหนักอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้กล้อง twin lens ด้วย เย็ดเค เพิ่งเปิดเจอกล้อง twin lens นี่หายากนะเว้ย ไม่ได้มีง่ายๆนะ ตามท้องตลาดอ่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เฮ้ย แก เฮ้ย twin lens ไม่ได้หาง่ายๆนะเว้ย เอาแล้ววัดซัน
เจออยู่อินเทอร์พา
เฮ้ย แก ช่องมองใสมากแก ดูดิ ถือเท่ๆเลยแล้วถ่ายได้นะบอกเลย
ซีเอ็ก
ตัวเนี้ย จับต้องดูแก สภาพมันสวยมากเว้ย เนี่ย พ่อค้าก็คงจะเก็บเองดีไหมเนี่ย เก็บเองดีกว่ามั้ง แกทวินเลนเลยนะเว้ย หายากนะเนี่ย เฮ้ยหรือจะได้ทวินเลนอีกตัว แกทรงมันเหมือนจะใช่อ่ะ เฮ้ยหรือไม่ใช่วะหรือกล้องถ่ายหนังวะ โอ้ตกใจคิดว่าได้ทวินเลนอีกตัว โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว ตัวนี้อะไรอ่ะ พ่อค้าว่าอะไรอ่ะ มินอนต้าปะ ดูดิ มินอนต้าปะ เดี๋ยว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 ให้แกดูก่อน แก เราว่าใช่ว่ะ มินอนต้าแน่นอนเลย เนี่ย เป๊ะ อ่า เฮ้ย ตัวนี้มีฝาปิดมานะ อย่า อย่าว่า อย่าว่า เฮ้ย ใสใสเลนใสใสเลย เสียงเป็นไงบ้างเนี่ย เฮ้ย ชัตเตอร์เขากิฟนะเว้ย เนี่ยมินอนต้าตัวนี้เราก็เล่นอยู่นะเนี่ย อยู่ตัวบนอะ ตัวเดียวกันเลย เนี่ย เหมือนตัวเนี้ย เราก็เล่นเหมือนกัน อันนี้ของเพื่อนเรา เราหาซื้อให้เพื่อนตัวนี้ เราขายเพื่อนไปแล้ว เหมือนกันเลยเว้ยแก แต่ตัวนี้แบบ โอเคนะ กิฟๆเลยเนี่ย หายากนะเว้ย มาดูตัวต่อไปกันดีกว่า ไป ไป เออ มันหมดยากจริงว่ะแก เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน กล่องแรกหมดยังวะ
มีสองกล่อง
เฮ้ย กล่องแรกหมดแล้ว กล่องแรกหมดแล้ว มาเดี๋ยวมาดูกล่องที่สองนะ อ๋อ เนี่ยกล่อง กล่องแรกหมดแล้วนะ มันมีกล่องเล็กเงี้ยในกล่องใหญ่เว้ย กล่องใหญ่เลย เฮ้ย เอ้า คิวหมดแล้วยังไม่หมดเว้ย มีคอมแพคเว้ย อันนี้ของอะไรอะ เพนเทนปะ
ไหน
นะ
เป็นเทค
เพนเทค ออกเสียงผิด พ่อค้าขออภัยนะครับ โง่อังกฤษ
แท็ก
เฮ้ย แก คอมแพคตัวนี้ก็น่ารักนะ
น่าจะเป็นแท็ก
อ่ะ
เออเพนแท็ก
ช่วยด้วย เพื่อนพ่อค้าเถียงกันเองแล้วแบบ เพนแท็กกับเพนเทค เออ เอาไปว่าถ้าอ่านออกก็ขออภัยนะพ่อค้าตกอังกฤษเนาะเออ
ใส่มาก
แต่ว่าโดยรวมแล้วสวยนะ ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย เฮ้ย มันกิฟมากเว้ย เหมือนซื้อใหม่เลย ดูดิ โอเค เท่อะ เดี๋ยวเช็ค เดี๋ยวเช็คดูว่าใช้ได้ไหม เดี๋ยวตัวต่อไป มา เปิดกล้องแล้วนะครับ ไอ้ยะ คอมแพคอีกแล้ว วาซาน คอมแพคอีกแล้ว ตัวนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ พ่อค้าอ่านไม่ออกอ่ะ
มาโครแม็ก
มาโครแม็ก
มาโคแม็กนะ ถ้าอ่านผิดโทษเพื่อนพ่อค้านะ พ่อค้าไม่เกี่ยว เพราะพ่อค้าอ่านไม่ออกนะ มาโคแม็ก คอมแพคเหมือนกันนะครับ มือเต็มโต๊ะแล้วตอนนี้เริ่มไม่มีที่วางแล้ว คอมแพคอีกตัวแล้ว โอ้โดนคอมแพคหลายตัวอยู่นะกล่องเนี้ย
กล้องสองน่าจะคอมแพค
อ่ะ แคนนอนครับตัวนี้
จอย
แคนนอน เอ ไอ เอ เอฟ เจ็ดหกนะ เฮ้ย เหมือนรุ่นเรียนพ่อค้าเลย เนี่ยรุ่นเรียนที่มอของพ่อค้า พ่อค้ารุ่นเจ็ดหกนะ บอกไว้เฉยแค่นั้นแหละ หยอกจับ ตัวต่อไป ตัวต่อไป เร็วขึ้นหน่อย เร็วขึ้นหน่อย ของเยอะเหลือเกิน เฮ้ย ตัวนี้สีน่ารักอ่ะ นี่สีเหลืองตัด พ่อค้าโคตรชอบเลย โคนิค่านะคะ ตัวนี้ อ่า compact โคนิค่านะ อ่า หนักนะ ตัวนี้หนักอยู่นะ กิฟกิฟนะ ช่องใสมากเลย เลนโอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวดูทดสอบดูว่าใช้ได้ไหม โอ้ย มา ให้พ่อค้าเดาไหมตัวเนี้ย เชื่อดิ มินอนต้าแน่นอนเลย ทรงหนักขนาดเนี้ย เดี๋ยวดูดู ใช่ปะวะ นั่นไง เดาไม่เคยผิดอะ ดูทรงมันออก มินอนต้าเว้ย ว่าแล้ว มินอนต้าชัวร์ ได้ครับ มินอนต้า เอส อาร์ วัน นะ โอเค สภาพใช้ได้อยู่ เดี๋ยวมาดูทดสอบว่า ลั่นไหมไกลไหม เสียง เสียงมินอนต้าก็โอเคนะ เสียงแบบดูดังดี เออ นี่เปิดมายังไม่เจออะไรกล้าเลยเนี่ย นิคอนนะยังไม่เจอเนี่ย เจอแต่แคนนอน เอาละกู เอาละแฟดเว้ย ได้แฟดนะเว้ย แฟดของมินอนต้านะ นี่จะระเบิดใส่กูไหมเนี่ย หยอกหยอก เดี๋ยวดูทดสอบก่อน ได้แฟดมาอันหนึ่ง โอ้โห ห้อง ห้องแบบเต็มโต๊ะเลย ดูดิ เนี่ยไม่มีที่วางด้วย โอเค สุดอะ สุดจริง ของเยอะมาก นี่เลนด้วย นี่ หยิบมาสองตัว เปิดเจอเลนนี้ โอ้ยชีวิต คุ้มไหมเนี่ย นี่ ดูดูเลน โอเค เลนแคนนอนนะครับ มาแล้วครับ เลนแคนนอน อ่า เนี่ย ใครอยากได้นะ เลนแคนนอนนะ สามสิบห้า เจ็ดสิบ มิลลิเมตร นะครับ อุ้ย ระยะนี้ก็โอเคนะ ถือว่าโอเคเลยใช้ได้นะ อันนี้น่าจะมีนอนต้านะ เลนตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะ เฮ้ย เลนมินอนต้าจริงด้วย เห็นไหมมีฝาครอบเรียบร้อยเลย อุ้ย ใสๆนะ ใสๆนะ เลนใสช่องโมใสอยู่ แกะยาก ร้านเขาห่อมาให้แกะยากมาก